เขาร่วมกันทำนะครับ Fit and Full แต่ผมจะเล่าให้คุณฟังอันนี้คุณอ่ะนี่เป็นธุรกิจถูกไหมดีดีคุณอ่ะ
ครับ ครับ
เขาเรียกอะไรเป็นคนตรงท่านผู้ชมถูกต้องตรงอันนี้มาบอกผมไม่ใช่
อ่ะ
เล่าให้ฟังเลยแจ๊ด
ครับ
มาบอกผมการกุศลอ่าทำเพื่อการกุศล รายรายได้ทั้งหมดจะเป็นการกุศลเราก็โอ้ดีดีมาก
อ่า
ออกตั้งหลายรุ่นแล้วก็เอ๊ะรุ่นแรกก็การกุศลรุ่นสองก็การกุศลรุ่นสามก็การกุศลการกุศลอ่าการกุศล
ใช่
ใช่ครับผมการกุศลครับ
อ่า
เลี้ยงอะไร
อ่า
ฮะ
กุศลอะไร
ก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนที่บ้านนี่แหละครับ
โอ้ย
แต่แต่
ไปดีไหมเสื้อไปดีไหม
ไปดีครับพ่อมาทีไรก็มันก็จะหมดจะหมดจะหมดครับแต่ว่าตอนนี้ใครที่อยากได้เสื้อผมนี่ตอนนี้หยุดพักนึงก่อนนะ
อืม ทำไม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผ้าห่อศพเราขาดตลาดเยอะ
เฮ้ย
อ๋อเสื้อคุณทำจากผ้าห่อศพ
ไม่ลงทุนเลย
เสื้อคุณทำจากผ้าห่อศพ
นี่วัยรุ่นเขานิยมมากนะครับเวลาเขาใส่เสื้อยี่ห้อนี้เขาจะถ่ายโพสต์รูปลงอินสตาแกรมเลยแล้วก็
ครับ
ใช่
ใช่เนี่ย
แฮชแท็กกันมา
อืม
เอาดูต่อนะฮะนี่คือที่เขาทำกันนะครับนี่
โอ้
อ่าอีกรุ่นหนึ่งฮะ
นะฮะเสื้อเขามีนะครับ
สวยมาก
มี
ตัวใหญ่ก็
สวยมาก
โอ้ยของเขางานเขาดีครับ
สวย
ครับผมอันนี้
งานเด่นงานเด่น
มีหมวกด้วย
เป็นถุงผ้า
มีหมวกด้วยมีถุงอีก
กระเป๋า
ถุงผ้าฮะครับผม
ใช่ไหม นี่นี่เขาบอกว่าซื้อเสื้อใส่กระเป๋าเขาใช่ป่ะ
อ่า ครับผมอันนี้เป็นถุงผ้าที่ทำมาใหม่ฮะ
อ่า
แต่เวลาซื้อต้องดูดีๆนะครับ
อืม
ทำไมครับ
บางรุ่นจะมีอยู่หูเดียวบางรุ่นมีสอง
ครับผม อ่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
หู
ครับผม
ไม่ใช่นะ
ครับผมสำหรับ
อ่ะตอนนี้ลงมาข้างล่างนี่บ้านเขามีรูปสวยๆนี่นี่นะฮะเขายังเรียนแบบกันอยู่นะฮะว่า
เอ๊ะ
ครับผม
ทำได้นะครับ
จูงมือกันตลอดเวลาเลย
จูงฮะจูงต้องจูงกันตลอดนะครับ
จูงมือตลอดครับ
อ๋อสร้างภาพ
สร้างภาพ
สร้างภาพครับสร้างภาพอยู่บ้านส่วนใหญ่ด่ากันนะครับ
ครับผม
ครับนี่ฮะไปถึงที่
โอ้โห
เรียกว่าสะสมจริงๆอีกอย่างหนึ่งคือรองเท้าทำไมแจ๊ทำไมรองเท้า
ก็เป็นน่าจะเป็นสไตล์เดียวกับหมวกเข้ามาก็เขาจะเป็นคนชอบซื้อซื้อซื้อเยอะซื้อเยอะแล้วก็แบบว่า
อืม
ซื้อในที่นี้ก็คือว่าผมจะเป็นคนเสียอย่างคือซื้อแบบไม่ได้เก็บรักษา
อืมอืมอืม
ซื้อแล้วก็คือใส่นะเดี๋ยวนั้นอันไหนที่เก็บอยู่ก็คือยังอยู่
อืม อืม
อันไหนที่ไม่อยู่ก็คือพ่อใส่ไปบ้างเพื่อนใส่ไปบ้างน้องใส่ไปบ้างแม่เอามาคืนบ้างไม่ว่าคู่นั้นจะแพงหรือคู่นั้นจะถูก
อืม อืม อืมอืม อืม
ครับ
ผมก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าคือได้มาแล้วก็คืออันไหนรักษาก็อาจจะมีอยู่บ้างอะไรแบบนี้ฮะ
อืม อืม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 
ครับผม
ซื้อซื้อเพราะอะไรทำไมถึงชอบรองเท้าและนี่เป็นคู่สุดท้ายด้วยเหมือนกันหรือเปล่าแจง
คือรองเท้านี่นี่หยุดไม่ได้ค่ะแต่เบาลงเบาลง
อ๋อเหรอ อ๋อเบาลงเหรอ
อ่าฮะ
ถ้าแต่ก่อนนี้จังยังไม่ได้เข้ามาควบคุมเรื่องการเงินเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ครับ
อ่า
เขาจะแบบซื้อทีหกเจ็ด
คู่เหรอ
ห้าอย่างเงี้ยใช่
ครับผม นี่ถ้าถ้าผมไม่มีภรรยานี่ป่านนี้บ้านผมเป็นโรงเกลือแล้วครับผม
เต็มเต็มเลยใช่ไหม
ครับผมเต็มเลย
จะเต็มไปเลยเต็มไปด้วยรองเท้าเลยนะซื้อหมดซื้อทุกแบบทุกรุ่นด้วยนะฮะ
เอ้ยอันนี้อันนี้เรื่องจริง
ครับผม
ภรรยานั่งมองอยู่นะฮะแต่ว่ามีการโกหกด้วยใช่ไหมเวลาไปซงไปซื้อเนี่ยอันนี้สร้างภาพเปล่าครับแจง
อ่าฮะ
สร้างภาพ
สร้างภาพค่ะ
อันนี้สร้างภาพเหรอครับ
ไม่ได้สร้างภาพเราก็รักจริงๆรักจริงๆครับผม
โอ้รักจริงเหรอ รักจริงเหรอนี่นี่
นี่สุดยอด
นี่นี่ท่านผู้ชมฮะรักจริงไม่จริงนะขนาดเราอยู่นะฮะนี่เราอยู่แล้วเขาจะ
นี่ครับ เนี่ยผมรักจริงไหมล่ะ
เขาจะเขาจะ featuring กัน
กล้อง มีกล้อง
ผมรักจริงไหมล่ะผมพูดแค่นั้นแหละ
เขาจะ featuring กันนะท่านผู้ชมตอนผมอยู่แท้ๆเลยอ่ะ
มี มีกล้องอยู่นะ
เนี่ยดูดิใน
อากาศมันร้อนครับที่บ้าน
เออ
ว้าย
ในที่
ที่บ้านอากาศมันร้อน
ในที่สุดทีมงานผมต้องกลับเลยนะฮะอยู่ไม่ไหวฮะ เขาจะ featuring กันเป็นชีวิตที่มีความสุข
ครับมา
มีไหมถามจริงลูก
มีจริงครับมีฮะ
นี่จริงคุณเลือกผู้หญิงถูกใช่ไหม
ถูกครับ
อืมคุณเลือก สามีถูกป่ะ
ไม่ไม่แน่ใจ
มีลังเลนะฝ่ายนี้
พี่บางทีว่าให้อะไรดีให้อะไรดีกลับมาบ้าง
เออ
อายคนอื่นเขาเนี่ยอย่าโกหกใจตัวเองดิเอาจาก
เออเออ เออเออเอาจากใจเออเออเออ
จากใจตัวเองพูดออกมา
โกหกไม่เป็นน่ะ
เออ
ฮะ
โกหกไม่เป็น
อ่านั้นก็จบแล้วงั้นรู้แล้วเขาเป็นอย่างนี้ โกหกไม่เป็นจบ
โกหกไม่เป็นโอ้เศร้าเลย
เออ
ไม่ใช่คือหนูอย่างที่บอกว่า
เขาไม่รู้ว่าถูกเปล่าอ่ะ
หนูเนี่ยในฐานะที่เป็นพี่ของแจ๊สคนหนึ่งคือหนูรู้สึกว่าแจ๊สไม่เคยเป็นแบบนี้
เออใช่ใช่ เออ อืม
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บางบางสิ่งบางอย่างสำคัญของแจ๊สเนี่ยคือบุคลิกหรือการเอ่อเขาเรียกอะไรการใช้ชีวิตเนี่ย
อืม
แจ๊สปรับเปลี่ยนไปไปบ้างพอสมควรไปในทางที่ดีนะ
อ่าใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่
ก็คือแบบเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยพี่อย่างนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ย แสดงว่าน้องเราเนี่ยรักผู้หญิงคนนี้จริงเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงเพื่อผู้หญิงคนนี้เยอะพอสมควร
อันนี้เรื่องจริงเลยพูดตรงๆผมไม่เคยเห็นคุณตั้งอกตั้งใจทำงานขนาดนี้
ครับ ครับ
เขาทำงานน่ะใช่แต่ตั้งอกตั้งใจทำงานตั้งใจที่จะทำเพื่อครอบครัวหรือตั้งใจเพื่ออะไรผมไม่เคยเห็น
ครับ
เดี๋ยวนี้เห็นแล้วชีวิตมีความสุขคุณมีความสุขคุณถามจริงๆเอาจริงๆมีความสุขไหม
ความสุขฮะ
มีความสุขค่ะ
เออเห็นไหม
อืม
อยู่ด้วยกันตลกไหมเวลาอยู่ด้วยตลกไหม
ตลกตลกเขาจะแบบจุกจิกจุกจิกจุกจิกตลอดเวลาค่ะ
มา เอาจุกจิกจนเป็นอย่างนั้นเลยเดี๋ยว ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับท้องครับ หกเดือนแล้วใช่ไหมครับ
หกเดือนแล้วค่ะ
หกเดือนแล้วนะครับตอนแรกตอนแรกพอรู้ว่าท้องอ่ะถามจริงปล่อยให้ท้องเลยหรือเปล่าหรือว่าเอ้ย
ฮะ
ไม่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 
อ๋อเออไหนเล่าหน่อยดิ
ก็หนูก็ยังเชื่อคำอาต่อยนะคะว่าอีกสักสองสามปีนะลูก
อย่าเพิ่งรีบท้องใช่ฉันสอนไว้เองผมเป็นคนสอนเองว่าอย่าเพิ่งนะเพราะว่าพูดตรงๆไม่มั่นใจในตัวมันอะ
เออ อ้าว
สาธุไม่ได้ว่านะลูก
อ่าพูดงั้นก็ไม่ถูกไม่มั่นใจในตัวผมผมส่องกระจกทุกวันนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจตัวเอง
ผมก็พูดอย่างเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยดูก่อนดูมันดีๆดูมันดีๆก็สอนตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วไปพลาดอีท่าไหนอะ
ไม่ได้พลาดอะค่ะอาแต่อยู่ดีๆก็ท้อง
อ้าว
ทั้งๆที่ประจำเดือนก็มาปกตินะคะอา
อืม เรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องพลาดพลั้ง
อ่า
ไม่ใช่เรื่องการที่ใครต้องการจะเป็นของใคร
อ่าอ่า
เรื่องนี้ผมบอกตรงนะฮะสรุปได้เลยว่าเป็นอุบัติเหตุทางเพศล้วนๆ
ไม่เป็นเป็น
โอเคโอเคจบแล้วเข้าใจ
เป็นโศกนาฏกรรม
ครับผม
เป็นโศกไม่โศกนาฏกรรมเป็นสุขนาฏกรรม
โศกนาฏกรรม
ครับผมสุขนาฏ
เพราะว่าเขาต้องการจะมีเป็นอยากได้ผู้หญิงผู้ชายคะ
อ่าใช่โศกนาฏกรรม
อยากได้ผู้หญิงค่ะ
อยากได้ผู้หญิงแล้วเราดูอุลตราซาวด์ดูอะไรไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
อ่า
โอ้ย
บอกเลยไม่พอหมอเขาโทรมาบอกว่าถ้าสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยไปไปอุลตร้าแมนแล้วรู้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะมาปล่อยแสงยิงใส่ท้องให้
กลับมาตรงนี้นิดนึงเรื่องของการสะสมคู่ที่เอามาวางวางตรงนี้ก่อนนะนี่ว่า insight ของคุณเลยนะเอากันหมวกกัน
ครับ ครับ ครับ
ผมยังไม่รู้พวกคุณยังไม่รู้เราเรามาทายกันเล่นๆแล้วดูดูด้วย
ครับ
แจ๊สจะเพิ่งบอกว่าทั้งหมดที่ตั้งอยู่ตรงนี้หมวกทั้งหมดเลยใบไหน
ครับ
โอ้เก่า
เขารักที่สุด
โอ้
อ่าเลือกเลือกเลือก
ผมเลือกก่อนได้ไหม
เลือกก่อนเลือกก่อน
ผมเลือกใบนี้
โอ้โห
อ่าคุณเลือกใบนี้นะคุณใบไหน
ครับ
หนูเลือกถ้าจะให้หนูเลือกนะแนวแนวต้องใบนู้น
ใบนี้อ่าคุณเลือกใบนี้
อ๋อนี่เลือกใบแพงท่าทาง
ใบนี้อ่ะของคุณอะไรของคุณอะไรคุณณวัฒน์
ของผมถ้าผมนึกถึงความต่อสู้ผมเลือกใบนี้
ใบนี้
น่าจะอดอยากปากแห้งมาก่อนเนี่ย
หนึ่งสองสามใช่ไหมอ่าโอเคนะ
เออ
ตอนนี้ตาผม ถ้าให้ผมเลือกว่าเขารักใบไหนที่สุดมันเหมาะสมเขาที่สุดและดูเท่ที่สุดผมเลือกใบนี้
ครับ
อ๋ออันนั้นดูหล่อหล่อ
ใบนี้ผมเอาใบนี้ใบไหนครับที่คุณชอบที่สุดในนี้
ใบนี้ผมชอบมากที่สุดแล้วผมหามาแล้วกว่าจะได้ก็นานที่สุด
ไอ้ยา
ใบนี้ครับ
เออ
โอ้ นวัดพูดครับทำไม
เออ
ทำไมอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมทำไมทำไม
ทำไมอ่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าผมชอบมันนะผมเป็นคนชอบแนวทหารเรือกะลาสี
ใช่ไหม อ๋อ
อ๋
อะไรเงี้ย
อ๋อ
อ
แล้วใบนี้ก็ไปตุปัตุเป๋ได้ที่สวนจตุจักรมา
อ๋อ
อืม
แล้วส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบของของมือสองซะส่วนใหญ่แต่ถามว่ายังมีพี่ๆหลายคนที่เขาเล่นของมือสองแล้วเขาจะรู้แต่เราก็ไม่ได้รู้เยอะอะไรขนาดนั้น
อืม เออเออเออ
ฮะ
อ่า
บางคนเขารู้ลึกว่าอันนี้มันปีไหนปีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แต่เราไปเจอเราชอบเราก็ซื้ออะไรเงี้ย
อืมตอนนี้เราเรารู้เรื่องหมวกแล้ว
อืม
หมวกแล้ว
เอารองเท้าเอารองเท้าตอนนี้เอาวางวางก่อนวาง
ครับ
วาง
อืม
อันนี้คือใบที่เขาชอบที่สุดนะครับ
ครับมา
อันนี้รองเท้าเราก็เห็นอยู่หนึ่งสองสามสี่พอดีเลยเราสี่คนแต่ว่าตรงกันไม่เป็นไรนะ
โอ้โห
อ่ะ
ตอนนี้ให้ให้คุณโก้เลือกก่อน
ครับ
ผมว่า
ถ้าหนูเลือกเนี่ย
ว่าคู่ไหนที่เขาชอบที่สุด
ถ้าหนูเลือกหนูเลือก คู่สีชมพู
สีชมพู
เพราะว่าอ่ะในความรู้สึกหนูนะคือหนูไม่รู้ว่าไม่สีดำกับสีชมพูในสองคู่แต่ว่ามันจะเป็นหัวกะโหลกอยู่ข้างๆมันชื่อรุ่นอะไรนะ
อืม
แจ็คแอสครับ
เออแจ็คแอด
แจ็คแอสแจ็คแอส
อืม
มันเคยฝากให้หนูซื้อมาประมาณสามสี่ปีก่อนที่หนูไปญี่ปุ่นพี่
อืม
หาไอ Converse รุ่น Jackass นะกูจะรู้ไหมรุ่น Jackass อะไรของมึงเนี่ย บอกพี่พี่ดูนะมันจะมีหัวกะโหลกอยู่ข้างๆกับข้างในน่ะ
โอเคคุณเลือกคู่นี้
หนูเลือกคู่นี้
ครับอ่ะ
คุณอ๋อ
ผมว่าคู่นี้เพราะมันดู
คู่นี้
อืม
สะบักสะบอมมาก
อ่ะ
ครับผม
อ่ะคุณณวัฒน์
อืมสำหรับของผมนะฮะนี่ผมเลือกคู่นี้เหมือนกัน
เหรอ
ผมว่าน่าจะมีอะไรที่ที่บ่งบอกถึงบางอย่างที่เป็นเหตุการณ์ที่เขาใส่ไปทำอะไรสักอย่าง
ใช่เพราะมันมีกลิ่นอยู่ตลอดเวลาเลยในคู่นี้
ไม่เชื่อลองดมได้
ผมผมผม ผมเลือกแบบเดียวกับโกะผมว่าเขาชอบคู่นี้
ครับ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทวินหามาก
ใช่มันเป็น
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสีชมพู
limited มันเป็น limited
ใช่ใช่ตอนนี้ผมทายกันแล้ว
ครับ
คู่ไหนครับคู่ไหนที่สุดๆของคุณ
สุดๆนะฮะ มันคือ
คือ
สองคู่นี้ครับ
สองคู่นี้คู่ดำกับ
เฮ้ยเหรอ
มันเนี่ยแหละฮะที่เป็นแจ็คแอสนะครับ
คู่นี้เห็นน่ะ
มีหัว
เห็นน่ะ
จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านั้นคือว่า
กะโหลก
ไอ้
บอกตรงว่าวันนี้ครับคือมันกระจัดกระจายมากช่วงนี้แฟนผมท้องก็ต้องไปนอนที่บ้านแม่เขาด้วยแล้วก็บ้านผมด้วยทีนี้เสร็จปั๊บเนี่ย
อืม
รองเท้าของเนี่ยอาผมทุกวันเนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้จัดของทำงานด้วยอะไรด้วย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเพื่อนผมจะรู้เลยว่าผมเนี่ยจะวางรองเท้าอย่างเป็นระเบียบทุกอย่างวาง
ใช่
อืม
เรียงแบบ เหมือนแบบ
เมียคุณทำหน้าไม่เห็นด้วยเลยครับ
ฮะตอนนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น
ตอนนั้นอะตอนนั้น
นะตอนนั้น
ไม่ไม่ไม่
ทำใจหน่อยตอนนั้น
เมื่อก่อนมันบ้าเหือรองเท้าอ่าน้องแจ๊คคนนึงเนี่ยพี่ค่อมพี่ค่อมคนนึง
มัน
อืม
อ่า
โอ้โหแล้วก็หนูอีกคนนึงเวลาไปต่างประเทศเลยนะคนละห้าคู่หกคู่
ซื้อ
อ่า
เจ็ดคู่
ซื้อขนาดนั้นเลยเหรอ
ซื้อจริงๆอืม
จริงทั้งกระเป๋าเดินทางมีแต่รองเท้า
ชอบ
แล้ว
เอาแล้วก็เอามาขายที่จตุจักร
และนี่ ไม่ใช่ครับอ่ะ
ไม่ใช่
แล้วโรคจิตนะไอ้นี่ต้องเอากล่องติดมาด้วย
อืม
โอ้โหมันก็เต็มกระเป๋าเลย
โอ้โหอ่ะแล้วไงในเล่าต่อ
เอากล่องมาเพื่อจะวางฮะ
ไม่ใช่เล่าต่อเรื่อง
คือผมว่าบอกเล่าต่อไม่รู้ว่าต่อเรื่องกันนี้
เออ อืม
ก็ทีนี้เสร็จปั๊บก็ไม่มีเวลารองเท้าก็จะใส่กันใส่แบบแบบ
กระบะ
ไม่เหมือนกระบะเป็นเป็นตะกร้าเสื้อ
ตะกร้า
อืมอืม
ขน
แบกไป
เออ
ใส่ไว้หลังรถเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็วางไว้ฝากไว้บ้านนี้ก่อนนู่นนี่นั่นแล้วนี่มันก็กระจายไปหมดอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนนั้นตอนนี้ยังไม่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ก็คือทำทำไปมาอยู่บ้างไม่อยู่บ้างอะไรเงี้ยฮะก็เลยกระจายกระจายแต่ยังมีอันเนี้ยที่ผมผมจะชอบมากที่สุดเพราะผมเป็นคนชอบ
อืม อืม อืม
Jackass มาก
อืม
Jackass เนี่ยเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่อ่าเป็นคนที่ทำอะไรแบบ
เด็กแนว
อืมอืม
ถ้าเด็กวัยรุ่นจะรู้ดีอ่าทำอะไรแผลงๆทำอะไรแบบขี้เกียจขี้เกียจหน่อยแต่ก็ดูแบบมีลูกบ้าลูกบ้าอะไรเงี้ยผมก็เลยชอบในตัวตนเขาก็เลยสะสมรองเท้าที่เป็นของหัว
แผลงๆ เด็กแนว
Jackass เนี่ย เยอะครับแล้วก็มีมี
เพราะฉะนั้นคุณรองเท้าเนี่ยมีร่วมร้อยคู่
เกินมั้งครับ
เกินบางคู่ซื้อมาไม่เคยใส่
ครับผม
ครับ
ก็อย่างที่เขาบอกตั้งแต่ต้นแล้วเขาไม่ได้เป็นคนแบบอุ้ยเก็บไว้แล้วไม่ใช่นะลืมใส่แล้วก็ไปซื้อใหม่ซะแล้ว
นะฮะ ครับผม
แล้วก็ใส่ใส่ใส่ไปเรื่อยๆรองเท้ามีเกินร้อยคู่บวก
หมวกหมวกน่าเกือบเกือบเกือบครับน่าจะไม่ไม่ถึงนะประมาณแปดแปดแปดสิบ
ร้อยใบ แปดสิบนะฮะมีหัวเดียวเยอะแยะ
ก็คือมุก
แล้วมีมีมีหัวกี่หัวฮะ
อ่ามีมีมีหัวเดียวครับ
เออ
มี
ก็มีคนว่าผมอย่างเงี้ยเพื่อนผมก็จริงอ่ะเพื่อนผมเพราะว่าผมจริงๆนะบอกว่าแจ๊ดซื้อลูกทองเท้าอะไรเยอะแยะอะไร ว่าชอบซื้อใส่คู่เดียวให้พังไปคู่ๆไปแล้วเนี่ยพ่อไปตะขาบเหรอ ด่าผมจริงๆบอกพ่อไปตะขาบ
ดีไหม
ไม่ไหนเท้า
เออ
โอ้พี่โดมผมเพิ่งรู้พี่โดมเป็นตะขาบครับอ๋อไม่ใช่ครับ
เออ
เพราะเพื่อนเขาว่า
อ๋อเพิ่งก็ว่านะเพราะฉะนั้นพอยัง
เออเพื่อนว่า
ยังหรอก
ผมก็จะบอกแหม
ยังหรอกยังหรอกอาเจ๊ดูดิ
ยังครับ
ยังนะ
มันพูดออกสื่อมันก็เออผมพูดว่าผมอยู่แต่คนอย่างมันเออคนอย่างเขาเนี่ยนะ
เออเออเออ
หนูกล้าท้าได้เลยว่าได้ตีขาดยังไงอะเรื่องแฟชั่นนะมันไม่มีวันหยุด
อืมทนเขาไหวไหม
ก็ทุกวันนี้ก็ทนอยู่นะคะ
โอ้
แต่ก็ยังไม่หนักเท่าไหร่ไงคะเขาเบาเบาลงตามที่เราพูดเยอะไงคะแต่ถ้าไม่เบานี่เราก็ไม่ไหวค่ะ
อืม อืม แจง ก่อนก่อนแต่งงานเอ้าผู้หญิงคนนี้ดูก่อนแต่งงานรักเขาแค่นั้น
อ้าว
แต่งงานไปแล้วรักมากขึ้นหรือน้อยลงหรือเท่าเดิม
มากขึ้นนะคะ
เห็นยังเห็นหรือยังผมบอกแล้วผมบอกจิ้มไปตั้งนานแล้วไอ้คนนี้มันมีทีเด็ด
อ่า
มันต้องมีทีเด็ดอะไรสักอย่างหนึ่งผู้หญิงห้าวห้าวเรียกกล้าวกล้าวเก่งๆอย่างแจงเสร็จมัน เสร็จมัน
เอ่ออาจารย์แจ๊ดครับ
รักเขามากขึ้นไหม
เรียกเป็นอาจารย์เลยนะ
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์แจ๊สใช่ไหมฮะ
อาจารย์ฮะอาจารย์รักเขามากขึ้นหรือว่า
อาจารย์ว่าเป็นก็เป็นผู้หญิงธรรมดา
อาจารย์
อาจารย์คิดว่าเป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไปที่เราสามารถเจอได้ตามร้านขายของชำ
เออ ทั่วไป เออเออเออครับและ
แต่สำหรับอาจารย์แล้วผู้หญิงคนนี้มีค่อนข้างมีแสงยานุภาพพอสมควร
เอาเลย
ที่ทำให้อาจารย์เนี่ยถึงขนาดไม่กลับบ้านกลับช่อง
อืม
ถึงขนาดว่าแม่ต้องมาร้องไห้กลับเถอะลูกกลับเถอะลูก
เออ
อืม
อาจารย์ก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ดีถามว่าดียังไงดีเพราะว่าอาจารย์ลองแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ อ๋ออาจารย์รอ
เดี๋ยว
อาจารย์อาจารย์ลองครบแล้ว
อาจารย์รอ
ลองครบแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ว่าดี
ดี
ครับผมก็เลย confirm
อ๋อ
แต่นี่เป็นความลับสุดๆข้างในครับนะวันนี้ได้ดูบ้านเขาได้ดูสิ่งที่เขาสะสมได้ได้ดูชีวิตของเขาเขามีความสุขนะฮะท่านผู้ชมใครที่ห่วงเขาใครที่กลัวว่าเอ้ยเขาจะอย่างวันนี้ไม่จริงฮะเดี๋ยวนี้ เขาเรียกอะไรคนมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตลอดน้ำใสอ่ะเข้ามาเทในน้ำดำน้ำดำก็ล้นออกไปน้ำดำก็ค่อยล้นออกไปล้นออกไปเรื่อยๆแกนั่นแหละน้ำดำนะฮะแล้วก็จะล้นออกไปเรื่อยๆจนต่อไปก็จะเป็นน้ำใสสะอาดวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับคุณแจ๊สและคุณแจงชวนชื่นครับขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่
มีพิพิธภัณฑ์อยู่พิพิธภัณฑ์หนึ่งนะฮะที่นำเข้ามาวางไว้ใหม่นะครับก็คือปิ่นหยกครับในหนังซีรีส์ที่ดังมากลงในหนังสือว่าที่นี่นะครับเป็นมหาวิทยาลัยหญิงที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ศัลยกรรมในประเทศเกาหลีใต้เรื่องของผมกำลังฮิตมากๆครับ
ฮวงจุ้ย
Hi YouTube สวัสดีครับ
อ่าอย่า
สวัสดี
สวัสดี
ลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามอะไรครับผมติดตามทูไนท์โชว์
อย่าลืมติดตาม
นะครับใน BornTvOfficial ครับ
ครับ
Subscribe กันเยอะๆครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเยอะๆครับ
Hi YouTube
ฮะ
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube Hi
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
ทูบก็คือทูบ
อ่ะอะไรไง
ครับ
ให้ทุกคนพวกคุณจุดธูป
อ่ะจุดจุดทูบ